เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับผมใน mini quest วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำ quest เก้าเสานะฮะ นะครับเงื่อนไขของ quest นี้คือว่านะครับคุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องนะครับ up level Status of the Seven เนี่ยนะครับทั้งดินและเอ่อทั้งหินและลมเนี่ยให้เป็นเลเวลสิบก่อนนะครับผมซึ่งผมตอนเนี้ยนะครับ up level ของตัวหินเนี่ยนะครับเลเวลสิบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ของลมนะฮะพาไปดูก่อน อ่าไหนวะ ของลมนะครับนี้ นี่ฮะของลมนะฮะเลเวลสิบทั้ง ทั้งสอง เสานะฮะใน patch นี้นะฮะผู้ชมครบแล้วนะครับเป็นเลเวลสิบทั้งสองเสาแล้วนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมใน quest เก้าเสานี้นะครับเราจะต้อง เดินทางนะครับ warp ไปที่ใกล้ๆบอสไฟถ้าผมจำไม่ผิด ใกล้ๆบอสไฟนี่นี่นี่ครับอ่านะครับคุณผู้ชมสังเกตในแผนที่นะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ที่พื้นที่ที่เรียกว่าอ่าอ่านอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะอ่านว่าคูจุงสโลฟนะครับ ประมาณนี้นะผมไม่รู้นะ <laughs> อ่ามันจะมีจุดๆอยู่ทั้งหมดเก้าจุดคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมฮะ เริ่มจากทางด้านบนนะครับชมหนึ่ง สอง สามนะฮะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าจุดนะครับเราก็จะ warp ไปอยู่ใกล้ๆก่อนเลยโอเคแล้วก็ค่อยๆนะครับทำทั้งเก้าจุดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนั้นไปเคลียร์ monster นะฮะใน ในพื้นที่ก่อนนะครับคุณผู้ชม หรือว่า ต้องไปคุย quest ก่อนใช่ไหมถึงจะใส่ ใส่ ลูกแก้วได้นะครับคุณผู้ชมเอ่อเดี๋ยวแนะนำอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเมื่อเราทำ quest เอ่อเมื่อเรา up เสา Status of the Seven เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ที่เสาเนี่ยเมื่อเมื่อเวลา up แล้วนะฮะเขาจะให้เม็ด เม็ดนี้นะครับเขาจะให้เม็ดนี้มาเก้าเม็ดนะฮะเม็ดหินแห่งความทรงจำในอดีตนะครับ มาเก้าเม็ดนะครับ เมื่อเอ่อเพื่อเพื่อที่จะเอาเก้าเม็ดเนี่ยไปใส่ในเก้าเสาที่เราจะทำกำลังจะทำนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู quest ก่อนนะที่ป้ายศิลาจารึกอันนี้นะครับคุณผู้ชม เอาว่า quest นี้น่าจะเป็น quest ท้ายๆของ patch เนี้ยแหละคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละคนที่ติดกันอยู่เนี่ยก็คือหา ดาว quest เนี่ยไม่เจอนะฮะหา จี โอ กับ Anemo เนี่ยไม่เจอนะครับก็หากันไปคุณผู้ชมผมก็พยายามหาอยู่เป็นเดือนเหมือนกันนะฮะกว่าจะเจอ อ่านกันเลย สงครามทั้งหลายใบเอ้ยไม่ใช่สงครามทั้งหลายบนโลกมนุษย์เกิดจากความปรารถนาเก้าประการของใจมนุษย์นะคุณผู้ชมเสาเก้าต้นนั้นถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างความสงบสุขนะครับและความหวังว่ามนุษย์จะไม่ต้องต่อสู้ห้ำหั่นกันอีกต่อไป อ่านะครับแล้วเสาแล้ว quest ก็จะขึ้นนะฮะคุณผู้ชมเสาแห่งสันติทั้งเก้านะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่งงนะเราจะเริ่มจากเสาที่ เรียงกันไปคุณผู้ชมเรียงกันไปนะครับเรียงกันไป เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ ปีนขึ้นไปสิครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันเนาะตรงที่บรรจุเสานะครับเพราะว่าคุณผู้ชมเห็นตำแหน่งของเสาแล้วเรียบร้อยเนาะนะครับมันอยู่ในบริเวณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเห็นเสาไหมนั่นแหละเก้าเสานะฮะคุณผู้ชมไปติดตั้งหิน ไอตัวเนี้ยให้เรียบร้อยนะครับอยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อทางไหนวะ อ่ะนี่ครับ ตำแหน่งแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่ นะครับติดเรียบร้อย ซิง ตึม <laughs> ล่วงเฉย โอ้โหล่วงแบบว่าล่วงเจ็บด้วยนะล่วงแบบม้วนมาเลยเมื่อกี้เกลียวเลย ในนี้มีอะไรเหรอ ถ้าไม่ว้าวนะ <laughs> อ้าวได้กล่องด้วย ถ้าเกิดว่าได้เก้ากล่องสิอย่างเงี้ยอ่ะโอเคนะครับเสานี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมาเสาล่างนี้อ่าเสาบนก่อนนะครับเสาบนก่อนเพื่อความไม่ต้องเดินไปเดินมา เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะคุณผู้ชมแต่ละเสาแต่ละเสาให้ครบเก้าเสานะฮะ ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะ damage แรงมาก เสาที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยห้านะครับ เสาที่หก เสาที่ เจ็ด <laughs> ดูท่าดูท่าดีลูกดีครับคุณผู้ชม <laughs> สุดท้ายแล้ว เฮ้ย เปิดแล้วว่ะ เอาว่าคุณผู้ชมไปดูกันข้างในเป็นอะไร เอาครับไปครับคุณผู้ชม ผมก็อยากจะรู้ว่าข้างในนั้นคืออะไร มันคืออะไรกัน ไปดูพร้อมๆกันครับ เป็น quest ที่ผมทำเก็บยาวนานมากๆเอาว่า สวยไหมล่ะ แล้วถ้าไม่ว้าวนะ ถ้าไม่ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมน่ากลัวแอบน่าเออ บรรยากาศไม่ดีเลยคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะแค่โกเลมตัวเดียวเหรอ ใช่เหรอ นี่ก็สบายเขาดิครับ มาเลยครับมาเลยครับ จริงๆเหรอแค่นี้เหรอ ผมไม่อยากเชื่อว่ะคุณผู้ชม มันแค่นี้จริงเหรอ หน้าหงายไปนะ ใช่เหรอวะ คุณผู้ชมคือผมไม่อยากเชื่อว่า quest ที่ใช้เวลาทำยาวนะ ผมกะแล้วแหละผมกะแล้วแหละเดี๋ยวก่อนผมกะแล้วแหละว่ามันมันมันไม่ควรจะแค่นี้หรอก จริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า ดูแล้วมันก็ยังไม่ ไม่ช็อตเหรอไม่ช็อตเหรอ ดูแล้วมันก็ยังไม่ไม่โหดนะไอ้เมื่อกี้นี้คือมีบาเรียเหรอ ยังไงล่ะยังไงล่ะมาสิครับอย่างรัวอย่างรัวไปดิอย่างรัวอีกอย่างรัวอีกม้วนเข้าไปเอายังไม่ตายเรียบร้อย เฮ้ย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 ฮัลโหลสองตัวเลยเหรอได้ได้จัดให้จัดให้ เฮ้ยเดี๋ยวอย่า ตัวฟิสผมก็ยังไม่เก่งนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรทั้งนั้นนะครับแค่เลเวลสูงเฉยๆเท่านั้นเองจริงๆเท่านั้นเลยจริงๆอู้ เดี๋ยวก่อนจังหวะแบบนี้มันไม่เหมาะสมที่จะ ซึมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันตัวแดงวะเนี่ย มันมีเกราะมันมีเกราะเหรอมันมีเกราะเหรอ นี่ใช่ไหม ขอตีแป๊บขอตีแป๊บอ่ามาเด้มาเด้ อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหรุนแรงมากซึม ไม่ตายอีกกูตายแทนกูจะตายแทน อะไรวะเนี่ย อืมจะบอกว่าโหดมันก็ มันต้องมีตัว นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจัดการตัวนี้ก่อนจัดการตัวนี้อะไร ซึม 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 ซึมเรียบร้อยไม่มีเกาะแล้วใช่ไหมล่ะไม่มีเกาะแล้วใช่ไหม ล่ะ ฮัลโหล come on คิคิเน้นคิเน้นคิ เรียบร้อยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยล่วงครับล่วงเฮ้ยเอ้าสรุปยังไง สรุปยังไง โอ้โหต้องตีเกาะก่อนต้องไปตีเกาะก่อน ยังไงวะเนี่ย ไฟเหมือนกันเฮ้ยยังไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้แต่แรงมากแต่ไฟมันแรงมากคุณผู้ชมไฟมันแรงมาก ผมขอเติมเลือดแป๊บนึง ขอเติมเลือดแป๊บนึงอยู่ไหนอยู่ไหนไหนอันนี้แล้วกันนะ โอเค โอ๊ย เอามุมกล้องอะไรวะเนี่ย ขอหน่อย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  หันมา หันมาไม่โดน ยิงไม่โดนคุณผู้ชมผมยิงไม่โดนเดี๋ยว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 หันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาหน่อย โอ้โหไม่โดน อ่าโดนหนึ่งอึดซืบผมเนี่ยแหละโดนโอ้โหอย่างแรง เอาไป ไม่โดนอ่ะคุณผู้ชมผมยิงไม่โดนว่ะ โดนสดอย่างนี้ต้องโดนสด โดนเฮือ เฮือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะครับ ใจเย็น ผมจะต้องยิงจุดอ่อนมันให้ได้คุณผู้ชมไม่งั้นมันจะไม่ล่วงไงอ้าว พอมันไม่ล่วงเนี่ยนะฮะ การที่จะยิงมัน ยากมากตัวนี้นะยากมาก เออ ไม่โดน มันไม่โดน คุณผู้ชมมันไม่โดนผมไม่ยิงแม่งแล้วผมไม่ยิงแม่งแล้วจังหวะนี้ เก็บก่อนเก็บก่อนอ่าเดมาจังหวะนี้เอาสิครับ ยังไงเอาอีกแล้วเหรอเกาะอีกแล้วเหรอโอ้โหตรงไหนตรงไหน โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย เอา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  เอา ไม่เออจะตีอันนี้ จะตายแล้วจะตายใครจะตายขมผมนี่แหละจะตายโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่า ถ้ายังไงแล้วนะครับคิดว่า เลือดน่าจะหมดก่อน ล่วงแล้วคุณผู้ชมมันล่วงมันล่วงแล้วนะล่วงล่วงแล้วยิงโดนก็ต้องล่วงอืมมาเอาอีกเอาอีกเอาอีกจังหวะ เอาอีก อย่าเพิ่งตื่นโอ้โหแล้วมาพร้อมเกาะเกาะอยู่ไหนเกาะมันอยู่ไหน อยู่ตรงนู้นใช่ไหมโอ้โหไปไงวะเนี่ย เออ ผมขอถอนคำพูดได้ไหมที่บอกว่ามันไม่ยากอะเมื่อกี้นะผมขอถอนคำพูดเลยโอเคปะคุณผู้ชม <laughs> มันต้องโดดคุณผู้ชมมันต้องโดด มีแมงมุมเฝ้าด้วยอ่ะดูดิ เอาออกไหมล่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เออ เออมา ต่อเนื่องอยู่ไหน เออ โดนไหม โดนไหม ล่วงไหม ล่วงโหแต่ล่วงอยู่ข้างบน อะไรวะเนี่ยมันเวรกรรมอะไรของผมคุณผู้ชมบ้าบอจริงเชียว ล่วงอยู่ข้างบนกูจะตีมึงยังไง เฮ้อ เออมาอีกนิดเดียวเออตายไป โอ้โห หนักหนาสาหัส ผมขอถอนคำพูดที่ว่ามันไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหไปสบประมาเขาไว้นะ เจอเขาเล่นเกือบเด้ยเกือบเดี้ยง เอาว่ะเฮ้ยโอ้โหในที่สุด ยอดเยี่ยมเลยถ้าไม่ว้าวนะ ถ้าไม่ว้าวนะผมบอกเลยนะครับ จารึก ความโลภการยึดติดการจ้องมองความริษยาความโกรธตัณหาการแข่งขันและความวุ่นวายนะครับ ความปรารถนาของมนุษย์เก้าประการนี้สามารถช่วยโลกได้และสามารถสร้างความวุ่นวายได้เช่นกันมันจะไม่มีวันจางหายคงอยู่ตลอดไปดังนั้นเสาทั้งเก้าตนเสาทั้งเก้าต้นจึงถูกตั้งขึ้นมาเพื่อนำความสงบสุขมาให้และยุติความขัดแย้งบนโลก ตรรกะยังไงวะเนี่ยตั้งเสาเพื่อยุติความขัดแย้ง ถ้ามีคนที่สามารถฝ่าเสาทั้งเก้าต้นนี้และเข้าไปยังข้างในได้ โลกจะเข้าสู่สงครามอีกครั้งอ้าวชิบหายแล้วกูเข้ามาทำไมวะเนี่ย ผู้ที่ได้อ่านคำจารึกบนแผ่นหินจะสามารถเข้าไปเอาสมบัติที่อยู่ข้างใต้ ข้างในได้นะฮะและปกป้องรียุสในทั้งแปดทิศเอามา คุณผู้ชม นะครับตรงนี้มีทริคนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม เสาเนี่ยนะครับ ถ้าจะเข้ามาด้านในเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำเสาให้เป็นเลเวลสิบทั้งสองเสานะคุณผู้ชมขอแค่มีหินในความทรงจำเนี่ยครบเก้าลูกก็เข้ามาได้แล้วเข้ามาจัดการ monster ได้แล้วนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถเปิดหีบในนี้ได้นะครับคุณผู้ชม การที่จะเปิดหีบในนี้ได้นั้นจำเป็นที่จะต้องปลดเสาให้ได้ครบเป็นเลเวลสิบทั้งสองธาตุก่อนนะคะถึงจะ เปิดกล่องในนี้ได้นะคุณผู้ชมผมจะไปเปิดข้างบนก่อนผมเปิดข้างล่างก่อนนะ ข้างบนนี้มีอะไร Royal Flora คุณผู้ชม เฮ้ย มันคือ artifact เหรอ อืม Royal Flora ครับ นะแล้วก็กล่อง โบราณสถานแห่งนี้บรรยากาศมันน่าขนลุกจังแต่ว่า นี่น่าจะสุดทางแล้วล่ะ มาครั้งนี้ก็ได้สมบัติติดไม้ติดมือออกมาอยู่นะ แล้วก็ได้ยังยังได้แหวนนั่นมาอีกอ่าดอกไม้เมื่อกี้เหรอแหวน <laughs> เรารีบไปหาคนที่รู้จักของโบราณให้เขาดูดูแหวนกันเถอะ สมบัติชิ้นนี้จะขายได้เท่าไหร่กันนะ ไม่ทำไมเราต้องได้แหวนเนี่ยแหวนอันแสนหม่นหมองนะฮะคุณผู้ชมทำไมเราต้องเอาไปขายด้วยเราเก็บไว้ไม่ได้หรอ อืม ก็ได้ของปกติปกตินะ ธรรมดาธรรมดา หรือเปล่าวะ ผมขอดู artifact ตัวที่ผมได้มาใหม่ก่อนนะคุณผู้ชม อ่า เออไหนวะ <laughs> ผิดผิด artifact โอเค นะครับ อันไหนหน้าที่ได้มาใหม่ มันจะเป็นอันนี้นะครับ ดอกไม้นะ อ่า เป็นเซต นอฟเลสนะครับ เพิ่มความเสี่ยงของ skill ธาตุ skill ธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็น อ่า artifact ของ ใช้ skill นะฮะ คุณผู้ชม skill ธาตุต่างๆ นักสายเวทว่ากันเถอะนะ เอาว่าคุณผู้ชม และแล้วนะครับ ผมก็ได้เป็นผู้พิชิตเสาทั้งเก้าแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ น่าจะเป็น quest ที่ น่าจะเป็น quest สุดท้ายของ ของแต่ละคนแหละคุณผู้ชม เพราะว่า มันไม่มีอะไรที่จะ เอ่อ ผมคิดว่ายาวนานที่สุดแหละในการนะครับ เก็บ เอ่อ เก็บ Geo กับ Anemo ทั้งสองธาตุได้ครบเลเวลสิบนะครับ คุณผู้ชมไม่มีอะไรซ่อนเลย เอาว่ะ นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งใน part หน้านะครับ ดูว่าจะเป็น quest อะไรนะคุณผู้ชม เอ่อ ถ้าชอบนะครับ รบกวนคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ สวัสดีครับผม